สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by
By Spain! <laughs>
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดพักผ่อนของเบนและครอบครัว แล้ววันนี้เราก็ หลังจากที่เราไปตีกอล์ฟมาแล้วนะคะ เบนก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาเล่นน้ำกันค่ะก่อนมื้อเที่ยงนะคะ และเนี่ยเบนจะมาโชว์นะคะ
Training.
เบนจะมาโชว์นะคะ โอ้ยเขาเล่นอะไรกันสองพ่อลูก เอ่อว่าอุปกรณ์วันนี้เรามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยที่เบนมีอยู่แล้ว <laughs> ฟินนะคะตีนกบนะคะ แล้วก็กล้องใต้น้ำ อันนี้ห่วงยางไว้เล่นใต้น้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวเบนจะไปถ่ายให้ดูนะว่าเราเล่นกันยังไง อันนี้ก็จะเป็นห่วงแบบนี้ มันจะตั้งแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ดำน้ำลอดใต้ห่วงเข้าไปนะคะทุกคน
Perfect to do like this.
แล้วก็อุปกรณ์แว่นกันน้ำนั่นเอง แว่นตา
You put this and then you throw the body to the water.
ดำน้ำ
So all the way to the bottom.
<laughs> โอเคทุกคน ไป ไปกันเลยครับ พร้อมแล้วนะคะทุกคน เป็นเดวิดโยนอีห่วงลอดลงไปข้างล่างแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้เดี๋ยวเบนจะโยนเจ้า นี่ลงไป
You should get the video clip back.
เหี้ย <laughs>
Ya está allí.
สรุปว่าเมื่อกี้สี่ห่วงนะคะ เอ็กเตอร์เก็บไปสามห่วงเป็นได้แค่ห่วงเดียว
Paliza.
<laughs> เฮ้ย ตอนนี้เดี๋ยว ขอพักไปเล่นห่วงยางกันแป๊บหนึ่งนะคะ More, honey, more. One more, one more.
Forty points. Win. Now I make the circuit for you, honey. It's your time to shine.
Really?
Yeah.
เอ้ยยังไง <laughs> เป็นยังไงบ้างคะทุกคน กิจกรรมใหม่ของบ้านเรา <laughs> ที่เพิ่งไปซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยว จะเล่นอันนี้ต่อกันนะคะ ไปเลย หลังจากเล่นไปสักพักใหญ่ๆ เอ็กเตอร์ขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ปวดแขน ปวดแขนจากการตีกอล์ฟมา เหนื่อย แล้วก็ลงมาเล่นน้ำอีก แล้วก็ดำผุดดำว่ายกันอยู่นี่ โอ้ยเป็นก็เลยขึ้นมาพักบน ห่วงยาง <laughs> ตอนนี้ป๊าป๊ามาม่าก็ตามมาสมทบแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ค่อยลงน้ำเท่าไหร่ แกก็จะลงมาว่ายแป๊บหนึ่งแล้วแกก็จะขึ้นไป เอ็กเตอร์พักแล้วเรียบร้อย นั่งเล่นโทรศัพท์แล้ว <laughs> เหนื่อยว่างั้น
Too tired.
<laughs> มีแค่เราสองคนที่ยังบ้าพลังกันอยู่ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรานะคะ ที่พาเล่นน้ำในวันนี้ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าเรามีอะไรทำเดี๋ยวเบนก็จะพยายามอัดคลิปให้ทุกคนได้สนุกไปกับพวกเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักเราจะขึ้นไปทานมื้อเที่ยงกันแล้วก็นอนกลางวัน <laughs> Siesta
Mm, Jetta.
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย